สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
ฮั่วอีเฮาและหวังตงรีบกลับไปที่หอพัก เมื่อพวกเขามองดูกัน พวกเขาเห็นร่องรอยของความประหลาดใจที่ปรากฏในดวงตาของพวกเขา ใช่ เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนั้นผิดปกติเกินไป ไม่ว่าจะเป็นฮั่วอีเฮาที่ศึกษาข้อมูลจำนวนมากเกี่ยวกับวิญญาจารย์หลังจากเข้าสู่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ หรือหวังตงซึ่งมีความรู้กว้างขวาง นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เรียนรู้อะไรแบบนี้ สิ่งนี้ชัดเจนเกินขอบเขตของวิญญาจารย์ธรรมดา ฮั่วอีเฮาอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ดูเหมือนว่าการหลับของเราเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไร้ประโยชน์ มาเถอะ หวังตงจ้องมองเขา แต่แล้วเขาก็รีบยกมือที่เรียวยาวขึ้น อย่างรวดเร็วและพูดว่า มาลองกันใหม่ ฮั่วอีเฮายังสงสัยที่จะตรวจสอบเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นกับพวกเขา ดังนั้นเขาจึงรีบจับมือกับหวางตง เมื่อมือทั้งสี่ประสานกัน กระแสพลังวิญญาณก็เริ่มต้นขึ้นทันที พลังวิญญาณของพวกเขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง พลังวิญญาณที่มาจากวิชาเฉวียนเทียนของฮั่วอีเฮานั้นซื่อสัตย์ อบอุ่น อ่อนโยน และไม่มีเงื่อนไข ในขณะที่พลังวิญญาณของหวังตงนั้นเอาแต่ใจกว่ามาก มันมีรัศมีที่น่าเกรงขามและสูงส่ง หากพลังวิญญาณของฮั่วอีเฮาเปรียบเสมือนเด็กหนุ่มที่อ่อนโยนและซื่อสัตย์ พลังวิญญาณของหวังตงคงเป็นผู้สูงศักดิ์ ห่างเหินและเอาแต่ใจ แต่พลังวิญญาณทั้งสองนี้มีอารมณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ในตอนนี้ได้ก่อตัวเป็นวัฏจักรที่ไหลเวียนไปทั่วร่างกายของพวกเขาอย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ พลังวิญญาณทั้งสองนี้ได้หลอมรวมอย่างเงียบๆตลอดกระบวนการ แบ่งปันทุกอย่างให้กันและกันอย่างใกล้ชิด และไม่มีข้อขัดแย้งใดๆ มันเหมือนกับว่าพวกเขาเคยเป็นร่างเดียวกัน ฮั่วอีเฮาอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นเล็กน้อย ท้ายที่สุดพลังวิญญาณที่มาจากวิชาเฉวียนเทียนของเขานั้น อ่อนโยนมากในตอนแรก ในทางกลับกัน หวังตงก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจ เขารู้ดีว่าพลังวิญญาณของเขาเอาแต่ใจและดุร้ายเพียงใด เช่นเดียวกับพลังที่แยกสิ่งอื่นๆออกจากตัวมันเอง แต่สถานการณ์ปัจจุบันของเขาเกินขอบเขตความรู้เป็นอย่างมาก ในช่วงเวลาสั้นๆที่เกิดการไหลเวียน ทั้งสองรู้สึกผ่อนคลายและสดชื่นมาก เห็นได้ชัดว่ามันจะเร็วกว่ามากสำหรับพวกเขา ที่จะฝึกฝนในสถานะนี้มากกว่า ที่จะฝึกฝนแยกกัน นอกจากนี้ พวกเขารู้อย่างชัดเจนว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น พลังวิญญาณของพวกเขาหลอมรวมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้น การที่พวกเขาฝึกฝนร่วมกัน จะเป็นประโยชน์มากกว่า ไปกันเถอะ เราควรไปวิ่งกันก่อน เราสามารถศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมหลังจากที่เรากลับมาในคืนนี้ได้ หัวอีเฮาเริ่มที่จะปล่อยมือของหวางตง จากนั้นเขาก็ใส่ชุดเกราะและวิ่งออกไปข้างนอก หลังจากฟังคำพูดของเขา หวางตงก็สะดุ้งเล็กน้อย และปากของเขาก็กระตุกครู่หนึ่ง คำพูดของหัวอีเฮานอกเหนือจากวิธีที่กอดเขาอย่างน่าสงสัยตลอดทั้งคืน ทำให้เกิดร่องรอยของความคลุมเครือปรากฏขึ้นอย่างไม่พอใจในหัวใจของเขา หลังจากสอดมือไปข้างหลัง เขาก็ใส่ชุดเกราะและรีบตามไป
พวกเขาวิ่งโดยสวมชุดเกราะเป็นเวลาสามเดือนแล้ว
ดังนั้น การวิ่งตอนนี้จึงเป็นเหมือนการเดินเล่นในสวนสาธารณะสำหรับพวกเขา ทั้งสองวิ่งอย่างขยันขันแข็ง จนเสียงระฆังดังขึ้น และเมื่อเซียวเซียวมาที่สนามเพื่อมาหาพวกเขา พวกเขาจึงหยุด เมื่อนางมาถึง เซียวเซียวแจ้งพวกเขาว่าอาจารย์โจออกไปแล้ว ร่างกายของหัวอีเฮาเต็มไปด้วยเหงื่อ ในขณะที่หวังตงซึ่งมีการฝึกฝนที่สูงกว่า ตั้งใจทำมันซึ่งไม่มีเหงื่อออกเลย เป็นยังไงบ้าง อาจารย์โจพูดอะไรหรือเปล่า หัวอีเฮาถามขณะที่เขาหอบ เซียวเซียวยักไหล่ ไม่มีอะไรมากหรอก นางแค่ให้กำลังใจทุกคน และให้กำลังใจพวกเรา หลังจากนั้นนางวิเคราะห์สถานการณ์ของคู่ต่อสู้ของเรา มันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับเราที่จะเป็นผู้ชนะ ดูเหมือนว่าการแข่งขันแบบพบกันหมด เป็นเพียงการซ้อมเท่านั้น อีกอย่างหนึ่ง โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเราไม่เคยขาดอัจฉริยะเลย ขณะที่เขามองดูท่าทางค่อนข้างกังวลของนาง หวังตงพูดว่า
อะไรนะ แม้แต่อัจฉริยะวิญญาณยุทธคู่ของเราก็ไม่มีความมั่นใจเลยหรือ
เสี่ยวเสี่ยวขบริมฝีปากของนางและกล่าวว่า ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ข้ามีแน่นอน แต่ข้าคงต้องบอกว่า มีบางคนที่มีความสามารถมากกว่าเรา อาจารย์โจบอกเราว่า ในห้าทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ สามทีมมีอัคราจารย์วิญญาณสามวงแหวน เจ้ามั่นใจแค่ไหนในการต่อสู้กับวิญญาจารย์สามวงแหวน อัคราจารย์วิญญาณหรือ ทั้งสองร้องออกมาพร้อมกันด้วยสีหน้าที่คาดไม่ถึง เสี่ยวเสี่ยวยิ้มอย่างขมขื่น ใช่แล้ว ทำไมข้าถึงรู้สึกไม่มั่นใจนักนะ อาจารย์โจพูดอะไรอีกบ้าง หัวอีเฮาถาม ตอนที่นางพูดถึงสามทีมนั้น ดูเหมือนอาจารย์โจจะไม่พอใจกับพวกเขามากนัก เหมือนว่านางเพิ่งจะได้รับข้อมูลชิ้นนั้น ก่อนหน้านี้ ทั้งสามชั้นเรียนไม่เคยบอกใครว่าพวกเขามีนักเรียนที่เป็นอัคราจารย์วิญญาณ นอกจากนี้ นักเรียนสามคนนี้ก็เหมือนเจ้า พวกเขาเป็นนักเรียนที่ได้รับเชิญเป็นพิเศษ เสี่ยวเสี่ยวได้ตอบกลับ เมื่อได้ยินเช่นนี้ หวังตงก็หัวเราะและมองไปทางฮั่วอีเฮา เห็นไหม พวกเจ้าทุกคนเป็นนักเรียนที่ได้รับเชิญเป็นพิเศษ แล้วทำไมเจ้ากับพวกเขาถึงมีช่องว่างขนาดใหญ่เช่นนี้ หัวอีเฮาพูดไม่ออก ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้ สิ่งสำคัญที่เราต้องทำตอนนี้คือ คิดว่าเราจะเอาชนะพวกเขาได้อย่างไร ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือทำให้ดีที่สุด และปล่อยให้โชคชะตาจัดการทุกอย่างให้เรา ทั้งสามเป็นหัวหน้าทีมของแต่ละทีม ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ง่ายที่จะรับมือ ลองคิดดูนะ พวกเขาสามารถบุกเข้าไปในอาณาจักรสามวงแหวนได้ก่อนอายุสิบสอง วิญญาณยุทธของพวกเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน มีกลุ่มที่สนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ จากด้านหลังอย่างแน่นอน ดังนั้นวงแหวนวิญญาณของพวกเขาถึงขีดจำกัดอย่างแน่นอน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้นิสัยเสียเหมือนหวังตง ที่ได้รับวงแหวนวิญญาณพันปีเป็นวงแหวนวิญญาณที่สองของเขา พวกเขาไม่ควรห่างไกลไปมากกว่านี้ ในความคิดของข้า แม้แต่อาจารย์โจก็ไม่คิดว่ามันดีเกินไปสำหรับเรา ข้าคิดว่าเราสามารถตั้งเป้าหมายไปที่อันดับที่สี่เท่านั้น เซียวเซียวกล่าว หวังตงสุดลมหายใจ ถ้าพวกเขามีวงแหวนแค่สามวงล่ะ อัคราจารย์วิญญาณแพ้ไม่เป็นหรือไง เรามีข้อได้เปรียบของเราเช่นกัน เจ้ามีวิญญาณยุทธคู่ของเจ้า และข้ายังไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดของข้า นอกจากวิญญาณยุทธจิตวิญญาณของฮั่วอีเฮาแล้ว พวกเราสามคนอาจไม่แพ้ใคร หากเราร่วมมือกัน เซียวเซียวกล่าวว่า เจ้าคิดว่าข้าไม่ต้องการให้พวกเราเป็นผู้ชนะหรือ มีเพียงสามอันดับแรกเท่านั้น ที่จะได้รับรางวัลมากมาย อันดับที่สี่ไม่ได้รับรางวัลที่ดีเท่าไหร่ แต่ความแข็งแกร่งที่รวมกันของเราไม่ดีเท่าพวกเขาจริงๆ ลองคิดดูสิ เพื่อนร่วมทีมของนักเรียนระดับอัคราจารย์วิญญาณ อย่างน้อยก็จะอยู่ที่ระดับมหาวิญญาจารย์เช่นเดียวกับเรา เรามีจุดแข็งของตัวเอง แต่วิธีเดียวที่เราจะมีโอกาสคือ ให้หัวหน้าชั้นทะลวงสู่ระดับ ยี่สิบ และได้รับทักษะวิญญาณประเภทจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง หัวอีเฮามองไปที่เซียวเซียว เหลือบมองหวังตงแล้วพูดอย่างจริงจังว่า ตอนนี้อย่ากังวลไปเลย จริงอยู่ที่เราอาจอ่อนแอกว่าคู่แข่ง แต่ถ้าเราสูญเสียความมั่นใจในตอนนี้ เราจะไม่มีโอกาสชนะเลย เซียวเซียวลองคิดดูสิ ตอนที่เราเผชิญกับทักษะผสานของพี่น้องหลาน เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากใช่ไหม แต่ในที่สุดเราก็สามารถทะลุชัยชนะได้ ทักษะผสานที่พวกเขาใช้ อาจไม่ได้ด้อยไปกว่าทักษะวิญญาณของอัคราจารย์วิญญาณ มันอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ แต่เราก็ยังคงเอาชนะมันได้ ต่างคนต่างมีความพิเศษของตัวเอง และในทำนองเดียวกัน เราก็มีความเป็นของตัวเอง ข้อได้เปรียบของเราอยู่ที่ว่าเราไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดของเรา และเรามีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวคือ การเป็นผู้ชนะ คำพูดของฮั่วอีเฮาดูเหมือนจะจุดประกายความมั่นใจของเซียวเซียวขึ้นใหม่ นางพยักหน้าเบาๆ สู้ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน นั่นจะเป็นที่ที่เราไปถึงแน่ ลุยกันเลย ฮั่วอีเฮายื่นมือขวาของเขา และหวังตงวางมันไว้เหนือเขาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เซียวเซียวจะทำตาม สุดท้ายเซียวเซียววางมือบนมือของหวังตง เราจะเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน ฮั่วอีเฮากล่าวว่า เซียวเซียว ดูเหมือนว่าข้าคงต้องติดปลาย่างเจ้าอีกสองสามวัน รอบแพ้คัดออกที่กำลังจะมาถึงนั้น สำคัญมากสำหรับพวกเรา ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด และใช้สองสามวันนี้เพื่อเพิ่มการฝึกฝนของเรา แม้ว่าเราจะสามารถเพิ่มมันได้เพียงนิดหน่อย แต่มันก็จะเพิ่มโอกาสในการชนะของเราอย่างมาก เมื่อการแข่งขันแพ้คัดออกจบลง ข้าจะเลี้ยงปลาย่าง ข้าจะไม่ตั้งร้านในช่วงสองสามวันนี้ ดังนั้นเรามามุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝนก่อนจะพูดเรื่องนี้กันเถอะ เสี่ยวเสี่ยวหัวเราะคิกคัก เจ้าจะต้องจ่ายดอกเบี้ยสำหรับหนี้ที่ค้างชำระ หัวหน้าฉัน ข้าโทษเจ้าเรื่องนี้อยู่แล้ว ดังนั้นข้าจะไม่จ่ายเงินให้เจ้า เมื่อข้ากินปลาย่างของเจ้าในอนาคต หัวอีเฮาหัวเราะ ไม่มีปัญหา ข้าจะเลี้ยงปลาเจ้าเอง เซียวเซียวกล่าวว่า อาจารย์โจบอกว่าเราจะต้องรวมตัวกันที่พื้นที่ประเมินก่อนที่ระฆังจะดังขึ้นในวันพรุ่งนี้ นางบอกให้ข้าบอกเจ้าด้วยว่า เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้มาสาย อย่างแรกที่ต้องทำคือขอพรให้โชคดี แต่อาจารย์โจกล่าวว่า ทีมที่ชนะได้อย่างใสสะอาด ในระหว่างการแข่งขันแบบพบกันหมด จะได้รับสิทธิพิเศษบางอย่างในช่วงสอบรอบแรก ของการแข่งขันรอบแพ้คัดออก เราจะไม่ได้พบกันเอง นี่เป็นสิ่งเดียวที่ดีที่เราได้รับการแข่งขันแบบพบกันหมด ตราบใดที่เราทำตามปกติ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ที่เราจะเข้า สิบหก อันดับแรกได้ หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรา หัวอีเฮากล่าวว่า นี่เป็นข่าวดีจริงๆ จริงสิ ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่น ข้าเหงื่อออกมาก ดังนั้นข้าจะกลับไปอาบน้ำก่อนที่จะไปกินข้าวนะ เซียวเซียวกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ข้าไม่รอเจ้าสองคนแล้ว ข้าไปโรงอาหารก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้ หลังจากพูดจบ นางก็โบกมือไปทางทั้งสองคนและจากไป หัวอีเห้าหันไปทางหวังตงขมวดคิ้วเล็กน้อย ดูเหมือนว่ามันไม่ง่ายเลย ที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีในการแข่งขันรอบแพ้คัดออก กลับหอกันเถอะ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็ไปกินข้าวกัน จากนั้นเราสามารถคิดเกี่ยวกับปัญหานี้ เกี่ยวกับการผสานวิญญาณยุทธของเราได้ ได้ หวังตงพยักหน้า แต่เห็นได้ชัดว่าเขาค่อนข้างเงียบขรึม จนถึงจุดที่เขาดูเหม่อลอยและไร้ชีวิตชีวา ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากกลับมาที่หอพักของพวกเขา หัวอีเฮาก็หยิบเสื้อผ้าสะอาดและผ้าเช็ดตัวไปอาบน้ำ ในขณะที่หวังตงนั่งคนเดียวบนเตียงของเขา ตึง เสียงประตูปิดลง หวังตงมองไปทางประตูโดยไม่รู้ตัว ค่อยๆเผยให้เห็นความซับซ้อนเล็กน้อยในดวงตาที่ว่างเปล่าของเขา ก่อนหน้านี้ เขาไม่มีเวลาชำระหนี้กับฮั่วอีเฮาเกี่ยวกับปัญหาการนอนกับเขา เพราะพวกเขามาเรียนสาย ตอนนี้ฮั่วอีเฮาดูเหมือนจะไม่สนใจว่าเป็นปัญหาที่ไม่สำคัญนัก แต่หวังตงรู้สึกแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ข้า ข้านอนกับเขาตลอดทั้งคืนจริงๆ ยิ่งกว่านั้น ดูเหมือนว่าเราได้ผสานวิญญาณยุทธแล้ว และไม่ใช่แบบปกติด้วยในตอนนั้น หวังตงเองก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกว่าเขาสับสนเล็กน้อย สับสนจนไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร เวลามักผ่านไปเร็วเสมอเมื่อคนคนหนึ่งฟุ้งซ่าน ไม่นานหลังจากที่เขาออกไป หัวอีเฮาก็กลับมาหลังจากอาบน้ำให้สดชื่น เมื่อเขาเข้าไป เขานำกลิ่นหอมจางๆมาหลังจากอาบน้ำเสร็จ ขณะที่เขาเงยหน้าขึ้น หวังตงเห็นรูม่านตาที่สว่างผิดปกติของเขา หัวอีเฮายังไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในจิตใจของหวังตง เขากวักมือเรียก พวกเรารีบไปกินข้าว และศึกษาการผสานวิญญาณยุทธหลังจากกลับมาเถอะ บางทีเราอาจต้องพึ่งพามัน หากเราต้องการผลลัพธ์ที่ดี ปัจจุบันเขาจดจ่ออยู่กับการแข่งขันรอบแพ้คัดออก ของการประเมินนักเรียนใหม่ อารมณ์ค่อนข้างสับสนของหวังตง ดูเหมือนจะพบวัตถุเป้าหมายแล้ว เขาพยักหน้า ก็ได้ เนื่องจากเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว จึงไม่มีประโยชน์ที่จะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนอื่นเขาจะฝึกฝนหนักในระหว่างการประเมินนี้ และได้อันดับที่ดีก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้ เมื่อเสี่ยวเสี่ยวพูดถึงการปรากฏตัวของอัคราจารย์วิญญาณสองสามคน วิญญาณยุทธของหวังตงก็ถูกกระตุ้นเช่นกัน เขามั่นใจว่าพรสวรรค์ของเขาไม่ได้บกพร่องเมื่อเทียบกับนักเรียนอัคราจารย์วิญญาณ มีเพียงเขาที่เกียจคร้านมากในช่วงวัยเยาว์ และไม่เต็มใจที่จะฝึกฝน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยู่ระดับนี้ ปัจจุบัน ในความคิดของเขา ระดับไม่ได้หมายถึงทุกอย่าง การเอาชนะพวกเขาทำให้เขาสามารถพิสูจน์ได้ว่า เขาคือนักเรียนที่โดดเด่นที่สุดในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ หลังจากคิดเรื่องนี้ หัวใจของเขาก็คลายตัวตามฮั่วอีเฮาไปที่โรงอาหาร เขาก็กินอาหารมื้อใหญ่ทันที เนื่องจากพวกเขาไปโรงอาหารค่อนข้างดึก จึงแทบไม่เหลือใคร เมื่อพวกเขากินเสร็จ หลังจากกลับไปที่ห้องของพวกเขา เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมารบกวนพวกเขา ในขณะที่พวกเขากำลังฝึกฝน ในเวลาเดียวกัน
เขาได้วางป้าย
ห้ามรบกวน ไว้ที่ด้านนอกของประตู ห้องพักทุกห้องในหอพักมีป้ายนี้ และตราบใดที่นักเรียนวางป้ายไว้ แม้แต่อาจารย์ก็จะไม่สามารถรบกวนพวกเขาง่ายๆ เพราะสิ่งนี้บ่งบอกว่านักเรียนข้างในกำลังฝึกฝนอยู่ แต่พฤติกรรมปกติของฮั่วอีเฮาก่อนหน้านี้ดูเหมือน จะทำให้ตอนนี้หวังตงค่อนข้างเขินอาย แต่เขาปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อฮั่วอีเฮาหันกลับมา เขาก็สงบสติอารมณ์ได้แล้ว เราจะเริ่มกันยังไงดี หวังตงถามเขา
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ